ปกติเนี่ยเราจะเห็นส้มโอในลักษณะแบบนี้บ้าง แบบนี้บ้างนะคะ ก็แล้วแต่พันธุ์ของส้มโอนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ดามีส้มโอที่เป็นลูกแปลกๆมาให้ชมกันค่ะ ส้มโอลูกนี้นะคะ พบที่สวนในชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านค่ะ นั่นก็คือชุมชนบ้านยอดนั่นเองค่ะ ส้มโอลูกนี้นะคะ ไม่ใช่ส้มโอพันธุ์ใหม่แต่อย่างใดนะคะ ก็น่าจะเป็นส้มโอที่ผ่าเหล่าผ่ากอจากส้มโอลูกอื่นๆนะคะ เพราะว่ามันดูแปลกแตกต่างจากลูกอื่นๆค่ะ ดาดูลักษณะรูปร่างของส้มโอลูกนี้นะคะ บางครั้งนะคะ ดูไปดูมาก็เหมือนหมวกกันน็อกค่ะ แต่พอพลิกลูกส้มโอพลิกไปพลิกมานะคะ ก็ดูเหมือนเด็กน้อยที่อยู่ในครรภ์ของมารดานะคะ ที่มีลักษณะการหดตัวอยู่ในครรภ์มารดาค่ะ ก็แปลกดีนะคะสำหรับส้มโอลูกนี้ค่ะ แบบนี้ก็มีด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปดาจะพาไปชมสับปะรดแปลกๆนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ